รอยถากไม้นี้ไม่ใช่ร่องรอยของการขอหวยนะคะ แต่เป็นการถากเปลือกไม้เพื่อนำไปทำสีย้อมผ้าฝ้าย ดอกฝ้ายที่พบเห็นทั่วไปในบ้านเราก็จะมีฝ้ายสีขาวและฝ้ายสีตุ่นที่มีปุยสีน้ำตาลตามธรรมชาติ แถมมีราคาแพงอีกด้วย จะย้อมผ้าจากใบไม้ เปลือกไม้ ต้องอาศัยแสงแดดจัดเป็นตัวช่วย หากวันใดฟ้าครึ้ม หมอกลงหนา ก็ต้องใช้เวลาตากเส้นฝ้ายหลายวัน ทว่าวันนี้แดดจ้ากำลังดี Chana Craft จึงจะพาท่านผู้ชมมาดูการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติที่บ้านแม่นิดกันค่ะ เส้นฝ้ายดิบที่เตรียมไว้ ก็ต้องนำมาแช่ในน้ำผสมน้ำยาล้างจานเพื่อล้างคราบมันที่ติดมาด้วย ซึ่งจะช่วยให้ผ้าติดสีย้อมได้ดียิ่งขึ้น สังเกตว่าน้ำที่แช่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นั่นคือคราบไขและสิ่งสกปรกที่เกาะผิวผ้าเริ่มละลาย ทีนี้ก็พร้อมแล้วที่จะนำไปล้างและใช้ย้อมผ้าในขั้นต่อไปค่ะ ภาชนะที่ใช้ย้อมผ้าก็ต้องสะอาดอยู่เสมอเมื่อจะเริ่มย้อมสีใหม่ โดยสีที่จะย้อมในครั้งนี้คือสีจากเปลือกต้นสมอที่จะให้สีโทนน้ำตาลอ่อนๆค่ะ จะใช้ไฟกลางในการต้มน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีหรือจนกว่าน้ำจะเดือด อาศัยฟืนเป็นเชื้อเพลิง โดยปล่องคู่ด้านล่างคือปล่องระบายขี้เถ้าค่ะ การสกัดสีธรรมชาติอาจจะใช้วิธีการต้มสกัด
แต่ตรงนี้ถ้ายิ่งอยู่กับ
หรือหมักในถังก็ให้สีสวยไม่แพ้กันนะคะ
สนิม เยอะมันก็สีมันก็จะยิ่งเข้ม
เช่นสีมะขามป้อมนี้จะมีทั้งการหมักในถังพลาสติกและหมักในถังโลหะ มีข้อดีต่างกันก็คือ ถังพลาสติกจะให้สีแบบดั้งเดิม
ถ้าเราย้อมน้ำนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาสวยตรงนี้
ส่วนถังโลหะ จะมีคราบสนิมปนจึงให้สีที่เข้มขึ้น
ถ้าเราต้องการสีจางสีเข้มดีเราก็ มาเอาหม้อนี้
สีที่ได้ก็คือสีดำแกมเขียวและเทาควันบุหรี่ค่ะ
มันก็จะ สีจางอีกนิดหน่อย นี่จะเนี่ยจะเป็นต้นรักตัวผู้เนี่ย
เปลือกต้นรักตัวผู้แช่ผสมกับน้ำด่างจะให้สีชมพู
น้ำด่าง ผสมน้ำด่างเราก็แช่ไว้แบบนี้แหละ
เปลือกต้นหว้าจะให้สีกะปิอ่อนๆ ส่วนเปลือกต้นลำพูจะให้สีน้ำตาลค่ะ
ต้นลำพูก็จะเป็น น้ำตาลแบบที่ย้อยเนี่ย ประมาณนี้เลย
สารช่วยติดสีหรือมอร์แดนท์
เข้มก็เราก็ใช้น้ำสนิมเอา
ที่นิยมนำมาใช้ในการย้อมผ้าทั่วไป
แต่ถ้า ต้องการสีแบบ
ก็จะมีสนิมเหล็ก
เปลือกของมันเองก็ใช้น้ำด่าง
น้ำปูนแดงสารส้ม รวมไปถึงน้ำด่างจากขี้เถ้า หากต้องการให้สีเข้มก็จะเติมน้ำสนิม หากต้องการสีตามธรรมชาติของไม้ชนิดนั้น
สีสวยมากอันเนี้ย
ก็จะใช้น้ำด่างค่ะ การย้อมผ้าในหน้าร้อนต้องอาศัยทั้งความทรหดและใจรัก เพราะการต้มผ้าฝ้ายแต่ละรอบต้องอยู่หน้าเตาไฟไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ต้องนำฝ้ายออกจากเตาร้อนๆไปผึ่งไว้จนหมาด นำมาซักจนกว่าจะสะอาด กว่าจะเสร็จในแต่ละขั้นตอนก็กินเวลาทั้งวันเลยล่ะค่ะ นี่คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมอาชีพย้อมผ้าทอผ้าจากสีธรรมชาติกำลังจะหายไป
สวยนะหม้อเนี่ย หม้อนี่จริงๆแล้วมันต้องออกสีนี่นะ
เกิดปัญหาเสียแล้วค่ะ เมื่อผ้าสีควันบุหรี่ที่ย้อมก่อนหน้านี้ สีที่ได้นั้นยังไม่ผ่านมาตรฐานของแม่นิด ทางเดียวที่จะแก้ก็คือย้อมใหม่ แต่ก็ประจวบเหมาะที่ผ้าฝ้ายสีเปลือกสมอย้อมเสร็จพอดี
เขาอยู่ที่เชียงใหม่ก็เป็น
ซึ่งการย้อมสีควันบุหรี่ครั้งนี้ จะใช้น้ำมะขามป้อมที่หมักไว้ตั้งแต่ช่วงโควิดแพร่ระบาดมาเป็นสารย้อม แต่ก็กลัวว่าสีที่ได้จะเข้มข้นจนเกินไป จึงต้องเจือจางด้วยน้ำสะอาด เติมน้ำโคลน และน้ำหมักมะขามป้อมในถังโลหะ เมื่อนำผ้าฝ้ายไปย้อม ก็จะให้สีออกเทาดำค่ะ เชื่อไหมคะว่า
ไม่ดำสนิทนะดำเทาๆนะ
สีเข้มๆที่เห็นอยู่นี้ เมื่อนำไปตากแล้ว สีก็จะอ่อนลง
อันนี้ของจริงแล้วนะ เมื่อกี้ของปลอม
ส่วนผ้าสีเปลือกสมอที่ย้อมและผึ่งไว้ในร่มก่อนหน้านี้ ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องนำมาล้างในน้ำสะอาด และขยำในน้ำแป้งข้าวเจ้า สะบัดผ้าเพื่อให้เส้นฝ้ายเรียงตัวก่อนที่จะนำไปตากแดด
มาไม่มาแบบมาก็เข้ามาทุกเนี่ย อยู่กับกูเนาะ เออ
ยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะ เมื่อฝ้ายแห้งก็ต้องมากรอให้เป็นม้วน เพื่อที่จะได้นำไปทอเสื้อผ้าต่อไป เสื้อกะเหรี่ยงผืนนี้ สีพื้นคือสีจากเปลือกสมอที่แม่นิดย้อมในวันนี้ค่ะ
ข้างในเนาะ
สีเทาดำคือมะขามป้อมผสมโคลน พอชุดเสร็จก็ต้องนำไปปักลูกเดือยและตกแต่งคอเสื้อ
แต่ว่ามันจะท้อช้า
อ๋อ มันมีรู
สิ้นหน้านาพ้นหน้าไร่ในหน้าแล้ง จึงฟั่นแต่งเส้นด้ายไว้หลายห่อ เอาเปลือกไม้แช่หมักย้อมถักทอ เก็บลูกเดือยปักต่อพอเป็นลาย เป็นเสื้อผ้าเป็นวิถีที่สืบสร้าง เป็นอัตลักษณ์เป็นแนวทางอย่างเรียบง่าย ผ่านกระแสกาลเวลาอย่างท้าทาย ผ้ากะเหรี่ยงงามเส้นสายลายศรัทธา